EP หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ สี่ศูนย์ศูนย์แปด ทับสองพันหกสิบเจ็ด นางออ่าง โจทก์ นางพอพานกับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยทั้งสอง ร่วมกัน ชำระเงิน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบหก บาท เก้า สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละห้าต่อปี ของต้นเงิน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด บาท นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไป จนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ จำเลย ทั้งสองให้การ ขอให้มีคำพิพากษาให้จำเลยที่หนึ่ง ชำระหนี้แก่โจทก์ และ ยกฟ้อง จำเลยที่สอง ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยทั้งสองร่วมกัน หรือแทนการชำระเงิน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบหก บาทเก้าสตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละห้าต่อปีของต้นเงิน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด บาท นับถัดจาก วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ กับให้จำเลยทั้งสอง ใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์ โดยกำหนดค่าทนายความให้ สามพัน บาท คำขออื่นให้ยก จำเลยทั้งสองอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคห้าแผนกคดีผู้บริโภคพิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยกฟ้อง จำเลยที่สอง ค่าฤชาธรรมเนียมระหว่างโจทก์กับ จำเลยที่สอง ในศาลชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น โจทก์ฎีกา โดยศาลฎีกาแผนกคดีผู้บริโภคอนุญาตให้ฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีผู้บริโภควินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงรับฟังได้ ในเบื้องต้นว่า จำเลยที่สอง เป็นสามีของจำเลยที่หนึ่ง จดทะเบียนสมรสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำเลยที่หนึ่ง ยื่นแบบคำขอกู้ และรับรองสิทธิ โครงการสวัสดิการเงินกู้ ชพค ของจากธนาคารออ่าง วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำเลยที่หนึ่ง ทำสัญญากู้ยืมเงินเพื่อการบริโภคสินเชื่อ โครงการสวัสดิการเงินกู้ ช.พ.ค หก วงเงิน หนึ่งล้านสองแสนบาทจากธนาคารออ่าง และได้รับเงินกู้ไปแล้ว มีนางพรทิพย์และโจทก์ค้ำประกันการชำระหนี้ของ จำเลยที่หนึ่ง จำเลยที่หนึ่งผิดนัดไม่ชำระหนี้โดยชำระหนี้ครั้งสุดท้ายวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนั้น วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ธนาคารออ่าง ฟ้องจำเลยที่หนึ่ง นางพรทิพย์ และโจทก์ ต่อศาลจังหวัดพะเยา เป็นคดีแพ่งหมายเลขดำที่ผอพึ่งบใบไม้ สองห้าสามเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลมีคำพิพากษาตามสัญญาประนีประนอมยอมความ เป็น คดีหมายเลขแดงที่ผอพึ่งบใบไม้ สามหนึ่งห้าเก้าทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำเลยที่หนึ่งไม่ชำระหนี้ ธนาคารออ่าง ยึดที่ดินโฉนดเลขที่ ห้าศูนย์แปด พร้อมสิ่งปลูกสร้างของโจทก์ เพื่อบังคับคดี โจทก์ในฐานะผู้ค้ำประกันชำระหนี้พร้อมดอกเบี้ยแก่ธนาคารออ่าง วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเงิน หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสอง บาท และวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โจทก์ชำระ ค่าธรรมเนียมถอนการยึดทรัพย์แก่ สำนักงานบังคับคดี จังหวัดพะเยาอีก หนึ่งหมื่นหกพัน เก้าร้อยสี่สิบหก บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งล้าน สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด บาท มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ ที่ได้รับอนุญาตให้ฎีกาว่า จำเลยที่สอง ต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งต่อโจทก์หรือไม่เห็นว่าการที่จำเลยที่หนึ่ง ยื่นแบบคำขอกู้และรับรองสิทธิโครงการสวัสดิการเงินกู้ ช.พ.ค ระบุวัตถุประสงค์ไว้ในข้อสามว่า เพื่อชำระหนี้ และ ทุนการศึกษาบุตร แสดงว่า หนี้ที่จำเลยที่หนึ่งกู้ยืมเงินดังกล่าวเป็นหนี้เกี่ยวกับการศึกษาของบุตรตามสมควรแก่อัตภาพ โดย จำเลยที่สองลงลายมือชื่อรับรองสำเนาถูกต้อง ในสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนแนบท้าย แบบคำขอกู้ดังกล่าว อันแสดงว่า จำเลยที่สอง ยินยอมให้จำเลยที่หนึ่ง ซึ่งเป็นภริยาทำสัญญากู้ยืมเงิน ดังนั้น หนี้ที่จำเลยที่หนึ่งกู้ยืมเงินดังกล่าวจึงเป็นหนี้ร่วมระหว่าง จำเลยที่หนึ่งและที่สอง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ อนุหนึ่ง ซึ่ง จำเลยที่หนึ่งและที่สองต้องร่วมกันรับผิดต่อธนาคารออ่าง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า แต่เมื่อได้ความว่าในคดีแพ่งหมายเลขดำ ที่ผอพึ่งบใบไม้ สองห้าสามเก้าทับสองห้าสิบแปด ที่ธนาคารออ่างฟ้องจำเลยที่หนึ่งในฐานะผู้กู้ และนางพรทิพย์กับโจทก์ในฐานะผู้ค้ำประกันเป็นจำเลยต่อศาลจังหวัดพะเยานั้น ต่อมาธนาคารออ่าง จำเลยที่หนึ่ง นางพรทิพย์และโจทก์ ได้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความกัน ซึ่งศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาตามยอม เป็นคดีหมายเลขแดงที่ผอพึ่งบใบไม้ สามหนึ่งห้าเก้าทับสองพันห้าสิบแปด และคดีถึงที่สุดแล้ว ผลของสัญญา ประนีประนอมยอมความ ย่อมทำให้สิทธิเรียกร้องตามสัญญากู้ยืมเงินดังกล่าวระงับสิ้นไป โดย ธนาคารออ่าง ได้ถือสิทธิ์ใหม่ตามสัญญาประนีประนอมยอมความ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยห้าสิบสอง การที่จำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นภรรยาของจำเลยที่สอง ทำสัญญาประนีประนอมยอมความกับธนาคารออ่าง โดย จำเลยที่สอง ไม่ได้ร่วมด้วย สัญญาประนีประนอมยอมความดังกล่าว ไม่มีผลผูกพันจำเลยที่สอง จำเลยที่สอง ไม่ใช่คู่สัญญาในสัญญาประนีประนอมยอมความ จึงไม่มีสิทธิและหน้าที่ตามสัญญากับโจทก์ โจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยที่สอง เพื่อการใช้สิทธิไร้เบี้ย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยเก้าสิบสาม ได้ที่ศาลอุทธรณ์ภาคห้าวินิจฉัยมานั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกาของโจทก์ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน ค่าราชธรรมเนียมในชั้นฎีกา ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตรา หก ร้อยเก้าสิบสาม ผู้ค้ำประกันซึ่งได้ชำระหนี้แล้วย่อมมีสิทธิ์ที่จะไล่เบี้ยเอาจากลูกหนี้ เพื่อต้นเงินกับดอกเบี้ย และเพื่อ การที่ต้องสูญหายหรือเสียหายไปอย่างใดๆเพราะการค้ำประกันนั้น มาตรา หกร้อยเก้าสิบสาม วรรคสอง อันหนึ่ง ผู้ค้ำประกันย่อมเข้ารับช่วงสิทธิ์ของเจ้าหนี้บรรดามีเหนือลูกหนี้นั้น ประมวล กฎหมาย แพ่งและพาณิชย์ แปดร้อยห้าสิบสาม ผลของสัญญาประนีประนอมยอมความนั้น ย่อมทำให้การเรียกร้องซึ่งแต่ละฝ่าย ได้ยอมสละนั้นระงับสิ้นไป และทำให้แต่ละฝ่ายได้สิทธิ์ ตามที่แสดงในสัญญานั้นว่าเป็นของตน ประมวล กฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพัน สี่ร้อยแปดสิบเก้า ถ้าสามีภรรยาเป็น ลูกหนี้ร่วมกัน ให้ชำระหนี้นั้นจาก สินสมรสและ สินส่วนตัว ของ ทั้งสองฝ่าย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ หนี้ที่สามีภรรยาเป็นลูกหนี้ร่วมกันนั้น ให้ รวมถึงหนี้ที่สามีหรือภรรยาก่อให้เกิดขึ้นในระหว่างสมรส ดังต่อไปนี้ มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ อนุหนึ่ง หนี้เกี่ยวแก่การจัดการบ้านเรือน และจัดหาสิ่งจำเป็นสำหรับครอบครัว การอุปการะเลี้ยงดู ตลอดถึง การรักษาพยาบาลบุคคลในครอบครัว และการศึกษาของบุตรตามสมควรแก่อัตภาพ อนุสอง หนี้ที่เกี่ยวข้องกับสินสมรส อนุสาม หนี้ที่เกิดขึ้นเนื่องจากการงานซึ่งสามีภรรยาทำด้วยกัน มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ อนุสี่ หนี้ที่สามีหรือภรรยาก่อขึ้น เพื่อประโยชน์ตนฝ่ายเดียวแต่อีกฝ่ายหนึ่ง ได้ให้สัตยาบัน มีแก้ไข พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศราชกิจจานุเบกษา ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนี้ มีผลใช้บังคับ เมื่อพ้นกำหนด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา มีผลใช้บังคับ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาตรา หนึ่ พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่แก้ไขใหม่บัญญัติว่า ถ้าคู่สมรสเป็นลูกหนี้ร่วมกัน ให้ชำระหนี้นั้นจากสินสมรสและ สินส่วนตัวของทั้งสองฝ่าย มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่แก้ไขใหม่บัญญัติว่า หนี้ที่คู่สมรสเป็น ลูกหนี้ร่วมกันนั้นให้รวมถึงหนี้ที่คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก่อให้เกิดขึ้นในระหว่างสมรสดังต่อไปนี้ มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ อนุหนึ่ง หนี้เกี่ยวแก่การจัดการบ้านเรือน และจัดหาสิ่งจำเป็นสำหรับครอบครัว การอุปการะเลี้ยงดู ตลอดถึงการรักษาพยาบาลบุคคลในครอบครัวและ การศึกษาของบุตรตามสมควรแก่อัตภาพ มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ อนุสอง หนี้ที่เกี่ยวข้องกับสินสมรส อนุสาม หนี้ที่เกิดขึ้นเนื่องจากการงานซึ่งคู่สมรสทำด้วยกัน มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ อนุสี่ หนี้ที่คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก่อขึ้น เพื่อประโยชน์ตนฝ่ายเดียวแต่อีกฝ่ายหนึ่ง ได้ให้สัตยาบัน